ตกปลาเล่นไปอ่ะปลานักขนาด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่ม YNP ครับผมและวันนี้นะฮะ ผมก็มาคนเดียวครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาที่พักของพี่เอกนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรนั้นก็ติดตามชมกันเลยครับผมยาวๆนะฮะ ก็บรรยากาศที่นี่ก็นี่ฮะแต่ผมได้นั่งกระบะแบบนี้นะเสียวมากครับผม ก็คือ ถ้าคว่ำไปนี่ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะน่าจะเปียกอะแต่นี่ครับผมอยากให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆเนี่ยที่ผมมา แล้วก็ นี่ครับผมบรรยากาศประมาณนี้นะ ดีครับผม <laughs> ก็เสียวอยู่นะครับผมเพราะว่าต้องค่อยๆมานะครับผมถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันลึกเหมือนกันนะ แล้วก็สังเกตดูว่านี่ข้างหน้านี่ นี่ครับผมก็ตรงนี้นะฮะเป็นที่ที่พี่เอกสร้างไว้นะ ก็ยังไม่เสร็จนะพี่เอกบอกว่าพี่หนุ่มเข้ามาได้เลยแล้วก็มาซ่อมมาสร้างได้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสร้างที่นี่ให้มัน อ่าน่าอยู่แล้วก็สามารถอยู่ได้พักได้นะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมแบบเสียวๆครับผม โอ้โห พี่เอกเข้ามาสร้างนะโอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย หืม ไม่ธรรมดานะพี่เอกเนี่ย นี่ครับผมเพื่อน แต่ยังไม่เสร็จนะพี่เอกใช้แต่เชือกเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะ เอา อ่าตะปูนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะใช้ตะปูในการตอกให้มันมันจะแน่นๆกว่าเดิม แต่เข้ามาแบบทุลักทุเล <laughs> เนี่ยผมเกือบถึงละ ค่อยๆไปนะกระดึบกระดึบไปครับผม ไปเร็วไม่ได้นะ มันเป็นกระบะนะครับผมนี่ เย้ย โยกเยกเอ่ย <laughs> ล่องเรือมา รักสักคน จะถึงแล้วเพื่อน จะถึงแล้วครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมขอเอากระเป๋าสัมภาระวางไว้ก่อนเนาะ กลัวมันจะเปียกน้ำครับผมตกลงมานี่ยุ่งเลยนะ อุปกรณ์ อยู่ข้างในนี้หมดเลยนะโอ้โห หนักเนี่ย โอเค โอเคครับผม นี่ผมเอาผ้ายางมาด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะก็เดี๋ยวมากางครับผม โอ้โห ก่อนก็เป็นมีดนะครับผม ก็จะเป็น เลื่อยนะครับผม โอเคเชือกครับผมนี่ของว่าง <laughs> โอเค ลุยตรงนี้นะครับผม ค่อยๆส่งตัวให้ balance ครับ balance นะครับผมโอเค ขึ้นได้แล้ว พี่เอกก็ทำแบบสุดยอดเลยนะ นี่ โอ้บรรยากาศสวยครับผม คือต้นไม้พวกนี้นะฮะก็โดนน้ำท่วม เป็นต้นกระถินนะ แล้วก็โดนน้ำท่วมนะครับผมตอนนี้ ตายหมดละ เราก็จะใช้ไม้พวกนี้แหละครับผมมาสร้าง ตรงนี้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทำอ่าเพิงก่อนนะครับผมเพื่อที่จะกันแดด ตรงนี้ครับผม โอเคครับผมเพื่อนก็เดี๋ยวผมจะโอ้ย เดี๋ยวผมจะ อ่าตอกตะปูกันนะเพื่อนนะถ้าไม่ตอกตะปูเนี่ยแบบมันก็จะบงเบ้งอย่างนี้นะ เนี่ยพี่เอกทำแบบไม่ค่อยยังไม่ค่อยแข็งแรงนะ ก็คือพี่เอกว่ามาเสริมตะปูได้เลยแล้วก็ทำให้มันแน่นนอนให้มันแน่นหนานะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถพักกันได้ตรงนี้นะ <laughs> จะตกน้ำแล้วเพื่อน อ๋อเก็บอุปกรณ์ไว้ในร่มดีกว่า นี่ครับผมเนี่ย มันไม่ค่อยแข็งแรงนะมันแบบยึงยั้งยึงยั้งนะแต่ถ้าเราตอกตะปูอะไรหมดนะมันก็จะสามารถที่จะ อยู่แบบ ไม่คงเครงได้นะ นี่ครับผม โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นตรงนั้นไหม ที่น้ำดิ้นๆนะเพื่อนนะ ปลานิลนะครับผมมันขึ้นมาลอยแบบแล้วก็มันมาหายใจข้างบนเนี่ย ตรงนี้ก็มีโอ้โหเยอะเลย มีหน้าพี่เอกว่าตรงนี้ปลาเยอะมากนะ ผมมาทำตรงนี้นะมันดังแบบจุ๊บๆนี่เลยนะครับผมเนี่ยปลานิลเยอะมากเพื่อน โห ถ้ามาตกปลาตรงนี้ได้แน่นอนเพื่อนนะ เนี่ย คือมันจะเป็นป่าแบบ ป่าต้นกระถินเนี่ยแล้วก็มันตายครับผมมันจะเป็นประมาณอย่างนั้นเลยนะ เนี่ยปลานิลขึ้นมาลอยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนู้นเลย โหนู่นนู่นนู่น โหเพื่อน โอ้ยขึ้นมายิงแน่ น่าจะได้เลยเนี่ย ตรงนี้มันมีที่นั่งร้านด้วยนะสามารถขึ้นไปยิงปลาข้างบนได้นะ น่าจะมีชาวบ้านมาทำแล้วก็คอยดูว่าปลามันขึ้นแล้วก็จะยิงนะ เนี่ยน้ำค่อนข้างที่จะใสเลยนะ น้ำใสมาก ถ้าปลานี่เห็นเลยนะเนี่ย น้ำใสมากเว้ย อืมแต่ตอนนี้ผมทำได้ระดับหนึ่งแล้วนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะทำหลังคาขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยว จะเอาไอ้ยางดำนะครับขึ้นไปคลุมข้างบน เพื่อที่จะได้กันแดดกันฝนได้นะตรงนี้ก็ทำเรียบร้อยละ โอเคครับเพื่อนก็ตอนนี้ผมนะครับได้กางผ้าใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ทำหลังคาชั่วคราวนะครับ ก็ประมาณนี้ ใช้ไม้เสริมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ข้างบนนะครับผม ก็ได้เสริมไม้ข้างๆนี้ด้วยนะ เพื่อให้มันแข็งแรงครับผม ไม้ตรงนี้เสริมขึ้นไป ถ้าไม่เสริมนี่ไม่แข็งแรงนะ แต่ถ้าเราเสริมขึ้นไปอย่างนี้มันจะแข็งแรง นี่ครับผม ก็มองจากตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ
ไปฮะละมันเบิร์นอะ
เข้า
นอน ไปอยู่ห้องยาเลยเป็นสิบวันอยู่
<laughs> มาถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอย่างเล่นมาได้ครับลุง กะมาแอวกะพักผ่อนนะกะ
มาเล่นละอัน ห่านกับเพิ่นลงอ่ะไปจอมเบ็ดตัวละถ่ายคลิปถ่ายอย่างลงตรงไลน์อ่ะ
เออ
เอาไปโซขายด้วยอ่ะ
เออเออ ม่วนนะลุงเนาะ
โอ้ม่วนกัน
แหนมอี
ขณะถ้าว่าได้กินแล้วเฮ้ยหม้อก็เหนื่อยหรอ ลูกน้องมันนั่นแหละ
ไอ้ ไอ้หมอ
เขาเมื่อนั้นก็ละอ่อนหมดเนี่ย แล้วว่าเขาไปทั้งคู่อยู่
ปีกแล้วเขาลอกไปพูดละเมื่อกี้เขามาดำ
รถเขาไม่นี่นะ
ฮะ
รถเขาไม่ที่ตาลุงนี่
เนี่ย มันดำเล่นตรงเนี้ย
ว่าจะไปเปล่งใส่ใส่เนี่ยโอ้ถ้าถ้าใส่ใส่นะถ้าเขามา
สี่คนอะไรเงี้ยนะ ออม
เบิดมา เขาก็ไม่ยิงป่าเหมือนกันนะเฮ้ยแท้
ก็เมื่อกี้นะฮะคุณลุงก็มา มา หาปลาครับผมก็มีโอกาสได้มาพักที่นี่ด้วยเหมือนกันนะมีโอกาสมาคุยกัน ก็เป็นมิตรภาพอีกอันหนึ่งนะอยู่ในกลางน้ำแบบนี้นะครับผม เมื่อกี้ก็จะมีเด็ก วัยรุ่นนะมาดำยิงปลา แต่มันยาก <laughs> ปั่นน้ำอย่างนี้นะยิงยากมากครับผมแทบจะไม่ได้สักตัวเลยแล้วก็ไปกันหมดละ นี่ลุงก็มา หาปลาเหมือนกันนะครับผมวิธีการแต่ละคนนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าได้ปลานะก็ไม่ได้สักตัวเหมือนกันแต่มาเอาความสุขอะครับผม มาเอาบรรยากาศ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผม ตอนนี้นะครับผมผมจะทำยกระดับนะฝั่งนู้นผมจะให้สูงขึ้นนะ ก็ตรงนี้ก็จะให้มันเป็นพื้นแบบนี้ เราก็สามารถมานั่งตรงนี้ได้นะตรงนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง นะครับยกขึ้นมาให้มันสูงนะครับผมเพื่อที่เราจะได้นอนสะดวกนะครับตรงนี้ก็ให้มันเป็นแบบพื้นโล่งๆนี้นะเพื่อนนะ นี่ นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็เดี๋ยวทำก่อไฟ ข้างล่างแบบนี้ได้แล้วตรงนี้เราจะทำเป็นที่นอนหรือว่าสามารถเก็บของเก็บอะไรได้นะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเข้ามาเอาดินนะเพื่อน ที่จะไปทำ เตาไฟนะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ ใบหญ้าคาตัวนี้นะ เอาไปทำปู แล้วก็เอาดินวางอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคน่าจะพอนะเพื่อน เดี๋ยวเราจะเอาดินต่อนะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นดินค่อนข้างที่จะ ยังเปียกๆอยู่นะเพื่อนนะ นี่ ก็จะเอาดินไป เดี๋ยวเราจะไปก่อไฟนะครับผม ใส่กระบะไปเลย นี่ โหตรงนี้มีปลวกด้วยเพื่อน นี่ นี่ปลวกครับผม แต่ไม่มีตัวปลวกแล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่พักริมน้ำนะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะ ยังไม่ได้ทานข้าวเลยเพื่อน ลึกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้าปูก่อนเนาะ ใช้หญ้าปู ก็เดี๋ยวเอาดินลงนะครับผม ตอนนี้ก็ไฟเดือดแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามา ต้มมาม่ากันครับผม นี่ผมมีมาม่าจากสิงคโปร์นะเพื่อนนะ พอไฟติดแล้วก็ ขยับเข้าลงเลยนะ นี่ ก็ตั้งน้ำได้เลยครับผม นี่ครับผมง่ายๆนะ โอเคครับเพื่อนก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเอาเส้น ลงไปเลย นี่ เส้นลวกให้หมดนะครับผม โอเคครับก็ลวกเส้นให้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่ผงของเขานะครับผมนี่ เป็นเครื่องปรุงของเขานะ ใส่แบบนี้มันจะเป็นรส มันก็จะเป็นสีแดงๆออกเหมือนกับไอ เหมือนกับปลากระป๋องอะเพื่อนน้ำปลากระป๋องหรือเปล่า ประมาณนี้นะสีเขาจะออกจะเป็นเหลืองๆเหลืองๆส้มๆนะ น่าจะเผ็ดนะครับผมเป็นรสเผ็ดครับผม นี่ น้ำแล้วแต่เราชอบนะ ก็ผมก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะ จริงๆก็ต้องเอาน้ำออกนะแต่ผมชอบน้ำมากกว่าจะได้ซดน้ำด้วยนะ นี่ครับผมเพื่อน มาเดี๋ยวเรามากินด้วยกันครับผม แต่ตอนนี้ที่นี่ก็ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่ได้ไปตัดไม้มาปูเลยข้างหลัง ก็เลยต้องนั่งกินอย่างนี้ไปก่อนตากแดดเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไร เพื่อนๆกินด้วยกันครับผม เส้นเหนียว นุ่ม ความเผ็ดที่ใช้ได้เลย โอเคผมเพื่อน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง YNP ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ การสร้างที่พักกลางน้ำนะครับ ของผมวันนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ยังไงก็ รอพี่เอกนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยด้วยกัน แล้วก็มาทำกับดักอะไรต่างๆด้วยกันตรงนี้เนาะ เผื่อจะได้ปลาแล้วก็จะได้ทำอาหารแบบพิเศษพิเศษให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผม ก็ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ